จากคลิปที่แล้วเราทำกระเป๋าสเปรย์นะคะ สเปรย์เป็นแบบนี้ ตัวใส่สเปรย์ตัวนี้นะคะ คลิปที่แล้ว อันนี้เราทำมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นทรงด้านหน้าด้านหลังจะเป็นทรงแบบนี้ แล้วก็จะเป็นใส่ทึบแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวด้านหน้าฉีดสเปรย์ ด้านหลังตัวเป็นกดสเปรย์ก็จะเว้นลักษณะแบบนี้ การทำที่ผ่านมาให้ทำในเรื่องของก้นกระเป๋าถูกไหมคะ แล้วเนี่ยคือการทำก้นกระเป๋า เราจะทำที่บอกว่าใส่4เม็ด 1 2 3 4 4เม็ด แล้วก็ตามด้วย3เม็ด แล้วก็3เม็ด ทั้งหมดจะทำ3แถว 3แถวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ความยาวจากที่เราวัดในส่วนของกล่องสเปรย์นะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 7 พอดีนะคะ พอเราได้ตั้งฐานตัวนี้แล้วในคลิปที่ผ่านมาที่พี่วันบอกว่าทำฐานกระเป๋าตรงนี้นะคะ 3แถวแล้วก็7แถวทางลง ทางขวางนี่ก็คือ3 ทางแนวนอนนี่คือ7 พอได้7เสร็จเราจะมาหักมุมตัวนี้นะคะ การหักมุมเราก็จะใส่ลูกปัดเข้าไปตรงนี้นะคะ ทั้งหมด3 1 2 3 หักเข้าไป3แล้วก็มันก็จะหักมุมได้ แล้วก็ตั้งขึ้นมาลักษณะแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาลูกปัดใส่ต่อนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะมาตั้งตรงนี้ เมื่อเอ็นมันอยู่ฝั่งนี้ เราก็จะใส่ลูกปัดไปอีก3เม็ดถ้าเริ่มต้นการทำลูกปัดเราจะใช้4เม็ดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะ3เม็ดไปเรื่อยๆ แล้วจบท้ายก็เราจะปิดไปด้วย2เม็ดนะคะ พอเข้า3เม็ดเสร็จเราก็หย่อนสอดเอ็นเข้าไปตรงนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งของลูกปัด มันก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมคะ เช่นเดียวกันกับตรงนี้ พอตรงนี้ได้ฐานตรงนี้6แล้ว 3เม็ดแล้ว แล้วตรงนี้ได้7แถวแล้ว แล้วเราก็จะขึ้นการตั้ง ก็เช่นเดียวกันแถวเนี้ย ก็ขึ้นลักษณะแบบนี้เลย ขึ้นลักษณะแบบนี้เลย แล้วมันก็จะตั้งขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราก็จะวนไปเรื่อยๆ วนเข้าไปตรงนี้ พอได้ตรงนี้เสร็จ พอตั้งเสร็จเราเอาเอ็นเข้าไปอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็คืออีกลูกหนึ่งของลูกปัด เพื่อจะตั้งต้นแถวใหม่ตั้งต้นแถวใหม่เราก็จะได้เห็นไหมคะ แถวนี้กับแถวนี้ทำลักษณะคล้ายกัน พอตั้งต้นแถวใหม่ครั้งแรกที่พี่วันบอก 1 2 3 ใส่3เม็ด แต่ตอนนี้พอแถวที่2เราจะใส่แค่2เม็ดค่ะ 2เม็ดแล้วสอดเอ็นย้อนกลับมานี่ หรือเราจะสอดเอ็นเข้าไปทางนี้ก็ได้ สอดเอ็นมาทางนี้ก็ได้ก็ไม่ผิดนะคะ เนี่ยค่ะ ที่พี่วันบอกใส่เอ็นย้อนกลับไปตรงนี้ก็ได้ หรือจะใส่เอ็นย้อนกลับไปทางนี้ก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองฝั่ง ใส่แค่2เม็ดนะคะ ตอนนี้ใส่2เม็ด พอใส่2เม็ดมันก็จะตั้งลักษณะนี้ เห็นไหม จะตั้งลักษณะนี้ เทคนิคง่ายๆนะคะ คือขึ้นฐานกระเป๋าก่อนนะคะ คือก้นกระเป๋านั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็จะมาใส่ตัวนี้3 แล้วก็วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วนมาจนถึงขอบนี้ พอมาถึงขอบเนี้ย เราจะใส่แค่เม็ดเดียวนะคะ ใส่เม็ดเดียว เดี๋ยวพี่วันทำให้ดูนะคะ การทำขวดสเปรย์กระเป๋าขวดสเปรย์กับการทำกระเป๋าใบใหญ่ ลักษณะการขึ้นต้นคล้ายกันนะ การขึ้นต้นเหมือนกันคล้ายกันเลยค่ะตรงขอบนี้เราก็จะไป2 2 2ไปเรื่อยๆ จนมาชนขอบตรงนี้นะ พอมาชนขอบตรงนี้ก็ เดี๋ยวพี่วันจะทำให้ดูเรื่องการตอนชนนะคะ
ตอนนี้ก็สามารถทดลองดูฟรีได้นะคะ สามารถไปที่ลิงก์ที่ขึ้นอยู่ในจอนี้ได้เลยนะคะเพื่อลงทะเบียนทดลองอะไรนะ
<laughs>
แล้วนี่มาก็แบบงง สมาชิก
งงมาถึงเจอเด็กฮะ เจอหลานมองหน้าฮะ
สรุปวันนี้การที่เราจะมาเซิร์ฟก็จะมีนีน่าจะเซิร์ฟ
คนเดียว
ที่เหลือก็กินบรรยากาศและเต้นอะไรบ้าง ใช่ แพรวา คิดดูเดี๋ยวรอดูแดด
ดูแดดก่อน
สรุปแล้ว เด็กเลยพี่แพรวาทำแล้วด้วยนะไม่เคยเลยพี่แพรวาบอกว่า แรกเหลือสองพี่แพรวาและลูก
อ้อนอะแล้วก็ใส่แมสมา หลานก็เดินมา ก็เลยบอกแม่ว่าเปิดแมสก่อนน้องงงว่าใคร แล้วนะ แล้ว
ครับ นี่นะ princess ไหม รู้สึกแขนออกนะครับ อันนี้เหรออันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้จะเล่นทรายใช่ไหมครับ หมดเลยนะ ชุดนี้นะโอเคไปเล่นกัน
สอนภาษาอีสานค่ะ
เขาสอนน้องว่าอะไรไม่เลย
เลี้ยงหลานไปเทศกาลเลี้ยงหลาน
มีเท่านั้นแหละนะ
เดี๋ยวรู้จักแล้วนะ
ให้น้องเล่นเอง ไม่ได้มาเล่นกับหลาน
One, two, three. Are you ready to go? Let's go.
เห็นไหมคะ ก็จะได้แถวที่2 แถวที่2ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะตั้งมาแล้ว สำหรับคนที่ไม่อยากทำเองนะคะ ก็สามารถสั่งให้พี่วันทำได้นะคะ ก็ทักเข้ามาคุยมา บอกได้นะคะ ว่า ต้องการทำกระเป๋าแบบไหน ขวดสเปรย์แบบไหนอย่างเงี้ยนะคะ พี่วันก็รับออเดอร์ทำนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดดูการร้อยในคลิปนี้ไปแล้วมองว่า ร้อยไม่ได้แน่เลย มันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าอยากจะใช้บริการออเดอร์กับพี่วันก็ทักเข้ามาคุยได้นะคะ ถ้าดูตรงจุดนี้แล้วว่า ทำไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ย แต่พี่วันก็พยายามอธิบายแบบช้าๆ แล้วก็ให้เห็นภาพเลย ก็ทุกคนก็น่าจะทำได้
น่ารักมากเลยแก้วเล็กแล้วแต่ว่าพอเราลองเขย่าอะ ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรถและกำลังเดินทางไปที่บางแสนเพราะว่าเราจะพาทุกคนนะคะไปเจอกับชานมไข่มุกของหวานนั่นเองสมาชิกเดียวกันของเราในวันนี้นะคะได้แก่อุ้งอิงคุณโจ๊กคุณยศครับผมจะเป็นอย่างไรไปจ้า เรามาถึงที่ร้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ร้านที่เราจะมากันในวันนี้นะคะ ก็คือร้าน Black Boba นั่นเองถ้าเกิดใครอยากจะมาลองพิมพ์ใน Google Map ได้นะคะ พิมพ์คำว่า BLK Boba นะคะ แล้วก็สำหรับข้าวชานมไข่มุกแก้วละ2 บาท หรือว่าชานมไข่มุกช็อตอันเนี้ยคือเขาจะขายนะคะ เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วขายเฉพาะสาขานี้สาขาเดียวด้วยนะคะนั่นก็คือสาขาที่บางแสนนั่นเองค่ะทุกคนเข้าไปกันก่อนนี่ไงเธอ ชานมช็อต2 บาทน่ารักมากเลยอ่ะโหแค่ในรูปเรารู้สึกว่าน่ารักมากๆที่นี่จริงๆก็คือมีเมนูหลายอย่างมากนะคะ มีแบบกาแฟ นมชา แล้วก็มีพวกของหวานเค้กเคิร์กใดๆก็มีนะคะ เอาแก้วจิ๋ว2 บาทค่ะอ่ะ2แก้วค่ะ
ได้ค่ะถ้ามีเป็นเมนูแนะนำของเรานะคะลูกค้าเป็นพวกชานม brown sugar นมสด brown sugar ชาเขียวโกโก้ค่ะแต่เป็นลูกค้าชานมไข่มุกสองบาทค่ะ
ชานม brown sugar with cheese ค่ะ เอา XXL เลยค่ะ นี่เราสั่ง2อย่ ไปนะคะ อย่างหนึ่งเป็นแบบแก้วใหญ่ XXL นะคะ แก้วละ 95 บาท แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสั่งแก้วเล็กมา 2 แก้วนะคะ นี่กินด้วยแก้วเล็กแก้วละ2 บาท
นี่เอ็นก็จะหมดแล้วเหลือเอ็นสั้นแล้วถูกไหมคะเอ็นสั้นแล้วเราก็จะเก็บเอ็นตัวนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูการต่อเอ็นนะคะว่า เวลาเอ็นสั้นแล้ว พี่วันจะต้องต่อเอ็นตรงไหนก็คือไปต่อเอ็นตรงไหนก็ได้นะคะทุกคน ต่อเอ็นตรงไหนก็ได้ หรือเราจะต่อ จากตรงนี้ไปเลยก็ได้นะคะ
ไม่ได้มาแค่เม็ดสองเม็ดนะจ๊ะเขาบอกว่ามี6-8 เมตร แล้วตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่มีน้ำแข็ง
ก็ ดึงนะคะดึงเอ็นเสียบเข้าไปในวนเข้าไปในจุดอื่นๆให้มันเหลือสั้นที่สุดแล้วก็เราก็ตัดมันทิ้งไป
หวานกำลังดีแต่ไม่ได้หวานโดดแต่หอมชามาก หมดแล้วอ่ะ กินได้อยู่ประมาณ2อึกเฮ้ยเพราะเราไม่ได้แค่7-8 เม็ดแล้วอะเกินฉันยังเหลืออีก4 เม็ดถ้าในปากนี่ก็คือ4 เม็ด ไข่มุกดีมากเลย เขาบอกว่าที่นี่นะคะ ไข่มุกของเขาจะเป็นแบบไข่มุกออร์แกนิกคือไม่ได้เติมสารปรุงแต่ง
ถ้ามันเอ็นมันสั้นแล้วนะคะทุกคนถ้าเกิดเราดึงใช้มือดึงไม่ได้เราก็มีเครื่องตัวนี้ที่พี่วันบอกนะเครื่องตัวนี้ไว้สำหรับดึงเอ็นตัวนี้ดึงขึ้นมานะคะ
พอแล้วนะ
อย่างนี้ได้เลย
เพราะว่าไข่มุกมันมีความหวาน
พอมันสั้นเสร็จเรียบร้อยก็ตัดเลยค่ะ
เมนูนี้ก็คือขายแค่1วันแก้ว
ใช้กรรไกรตัวนี้นะคะกรรไกรตัวนี้จะเป็นกรรไกรตัดได้นะคะแต่พี่วันก็เอามาตัดเอ็นได้นะคะ
แก้วใหญ่กินให้มันเต็มที่ไปเลยแก้วเล็กเนี่ยเขาเรียกว่ากินไว้แบบพอเป็นกระแสก็พอเฮ้ยแต่จะบอกว่า
ใกล้แล้วก็จะถึงจุดตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่วันมาบอกขั้นตอนตอนประกบเนาะ ก็ตอนนี้ก็คือต่อการต่อเอ็นเข้าไปก่อน
แค่นี้จริงๆอะเราว่าเพียงพอต่อความ
ก็แค่สอดเอ็นเข้าไปตรงจุดที่เราต้องการที่จะทำเพิ่มนะคะ มันก็จะมีเส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งยาวเราจะใช้เส้นสั้นให้หมดก่อนแล้วเราค่อยต่อเส้นยาว
พี่โจ๊กได้แก้วแต่กินน้ำโจ๊กก่อนอุ้ยเลยอุ้ยน้ำโจ๊กแก้วบอก พี่โจ๊กเพิ่งออกอยู่1 วันบอกออกกำลังกายแล้วหรอเนี่ยอุ้ยอยู่ดีๆก็คนเยอะเต็มร้านเหมือนกันนะทุกคนคือมีแบบว่าบริการ delivery มารองรับเพียบเลยนะคะตอนนี้เราเดินออกมาข้างนอกร้านนะคะ เพราะว่าด้านข้างอ่ะเขาจะมีมุมให้เราแบบสามารถถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆได้ด้วยนะ สำหรับสาขาของ Black Boba นะคะ ตอนแรกก็คือเราหาในเน็ตอะก็คือแบบเจอที่แบบว่าโอเคมีอารมณ์แบบสาขาคลองสามวานนวมินทร์ธรรมศาสตร์รังสิตนครปฐมอะไรเงี้ยก็คิดว่า
นี่เราก็จะใส่ได้แล้วเห็นไหมคะใส่ฝั่งสั้นไปก่อนนะคะเราก็จะเก็บฝั่งสั้นก่อนแล้วเราค่อยไปทำฝั่งยาวต่อ
เกิน30แล้วนะเนี่ย ใครเป็นแบบแฟนชานมไข่มุก lover อะไรเงี้ย ก็ไปตามหาตามกินแบบสาขาใกล้บ้านได้ แต่ว่าถ้ ใครอยากลองกินก็เป็นแก้วช็อตแก้ว2 บาทอันนี้ก็คือเขาจะขายเฉพาะในสาขาหลังบางแสนเท่านั้นนะคะ แล้วก็เขาขายอยู่แค่วันที่ 4 เมษายนเท่านั้นก็คือเป็นการขายแบบเฉพาะกิจเท่านั้นนะคะ แต่มาแบบลองชิมแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันได้นี่คือเราบึ่งมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะทุกคน คืออยากจะมาเห็นกับตา แล้วมันน่ารักมากจนเรารู้สึกว่าน้องควรจะเป็นพวงกุญแจเว้ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ มีที่ไหนน่าสนใจอะไรยังไงอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ อยากจะให้เราพาทุกคนแบบไปกินอะไรไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็สามารถมาบอกกันได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้านะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ข้างๆกดกระดิ่งข้างๆกันด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ขโมยถุงไปแล้ว ตามไปแล้ว โอ้ยถุงแล้วไปดีกว่า ซากิขี้โกงว่ะไม่ยื่นนมเลยเหรอ เป็นของเปล่าเนี่ย ไม่ปล่อยด้วยนะทุกคนดูดิไม่ปล่อยด้วยนะ แบบนี้แหละครับ ตั้งใจ ไม่ได้หมดทั้งห้องเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ท็อปพี่พศจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวสำหรับคนแน่นอนทุกคน แต่ก๋วยเตี๋ยวนกแก้ว คือวันนี้นะทุกคนฝนตกทั้งวันเลยครับก็เลยเอาเด็กๆเข้ามาในบ้านทุกคนวันนี้เราก็เลยจะมาทำก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆกินกัน นี่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าตื่นเต้นมากเลยเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทุกคนปกติเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วแหละพวกแบรนด์แบบเนสเล่ลาก้าทุกคนเป็นแบรนด์เกี่ยวกับอาหารนกอาหารเสริมแต่วันนี้เขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นก๋วยเตี๋ยวนกมีแบบเผ็ดกับแบบหวาน นี่มันเขียนเลยนะว่าเป็นแบบ noodle อ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะทุกคนอันนี้เป็น Mexican spicy noodle เขาจะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแบบเผ็ดส่วนอันนี้ทุกคนเป็น Hawaiian snack noodle mix เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบหวานเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่า
ใส่2 2ไปตลอดนะคะ แล้วใกล้แล้วใกล้จะจบอัน1แถวแล้วนะคะ แถวนี้เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอน การจบแถวนะ
ได้กินแล้วก็มาทำแบบ
ตอนประกบแถวว่าเราประกบแถวใช้ลูกปัดแบบไหนทำแบบไหน
ใช่อันนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นแบบพวกสับปะรดเนาะมะละกอข้าวบางกล้อง อันนี้ก็จะเป็นพวกพริก
เนี่ยค่ะ การทำแถวมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะตั้งตรงขึ้นมาลักษณะแบบนี้เห็นไหม มันก็จะตั้งตรงขึ้นมาแล้วมันจะได้ทรงแบบนี้
เนี่ยอยากกินสูตร
ทรงแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเราเป็นแบบหวานแต่ทุกคนทั้งสองสูตรแหละแต่ว่าเรามาดูข้างในก่อนดีกว่าว่ามันจะเป็นแบ โอ้โหนี่ไงเหมือนแบ่งเป็นมื้อๆเลยอ่ะโอ้ยอะไรนะ อยากกินแล้วดีอยากกินแล้วดี ลองทำอย่างละซองนะอ่ะแบ่งกันก่อน อันนี้แบบหวาน อันนี้แบบหวานโอเค พี่ซองเหมือนกันเลยจำได้ไหมอันไหนเผ็ดอันไหนหวานไหนอุ้ยจำได้เลยทุกคน อันนี้เผ็ดใช่โอ้ยกินแบบนู้นเลยอะทุกคนว่ามันแน่นอนเพราะว่ามันพริกเลยอะเราให้เด็กๆลอง ชอบกินกับพริกเลย คนชอบกินกับพริก
พอมาถึงตอนจดสุดท้ายนะคะ เราจะใช้ N ให้มันอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ N อยู่ตรงนี้ อันนี้มันได้ทั้งหมด 3 ลูกแล้ว 1 2 3 ถูกไหม เราจะต้องทำทั้งหมด 4 จากที่ผ่านมาแต่ละแถวตรงนี้ เราใส่ 2 มาตลอด แต่ตอนจบนะคะ ตอนจบเราจะใส่แค่ 1 เม็ดนะคะ
ไม่ได้เค้กโอ้ยรีบจังเลยคนเนี้ยนี่ไง
พอใส่ 1 เม็ดเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับไปโซนนี้
มาแล้วขึ้นมา
มันก็จะได้ประกบแบบนี้เห็นไหมคะ
เองทุกคนเส้นพาสต้าใช่ป่ะเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่แต่ตอนนี้เขาสงสัยกินแบบนี้ได้ไหมยังไม่ได้เอามาทำเลยลองมันดิ
เห็นไหมมันก็จะได้ประกบแบบนี้แล้ว มันก็จะเป็นทรงนี้แล้ว ทรงตั้งตรงตรงนี้แล้ว นี่คือวิธีการประกบนะคะ ทวนอีกครั้งนะ การขึ้นต้นตรงนี้นะคะ เราจะใส่ 3 เม็ดนะคะ 3 เม็ดในการขึ้นต้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นตามด้วย 2 2 มาตลอด แล้วพอมาถึงตอนจบนะคะ เราใช้แค่เม็ดเดียว เราก็จะได้ทรงนี้ เราก็จะวนขึ้นไปเรื่อยๆ เราต้องการขนาดกี่แถว อย่างเช่นตอนนี้เราต้องการคุมแค่ตรงสเปรย์ เพราะเราจะเว้นตัวตรงฉีดสเปรย์ไว้ เราจะคุมแค่สเปรย์ถูกไหม เราก็จะทำไปให้มันอยู่แค่ประมาณคุมแค่สเปรย์ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ คลิปหน้านะ พี่วันจะมาบอกวิธีการลดนะคะ การลดตรงนี้นะคะ คลิปแรกพี่วันสอนวิธีการขึ้นต้นกระเป๋าถูกไหม อันนี้คลิปที่2นี่คือพี่วันสอนวิธีการประกบและตั้งขึ้นและประกบ เดี๋ยวคลิปที่3นะคะ มาเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวพี่วันจะสอนวิธีการลดตรงนี้เพื่อให้มีช่องฉีดสเปรย์ออกมา แล้วก็รวมถึงการทำสายนะคะ วันนี้ก็ ฝากด้วยนะคะ ติดตามช่องวันโครเชต์นะคะ วันโครเชต์จะสอนการทำลูกปัดนะคะ กับการถักและก็เทคนิคง่ายๆสำหรับมือใหม่ในการถักนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์กันบ้างนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ